ก็คล้ายๆกรุงเทพบ้านเราอะจ้ะนะ เหมือนมากเลยเหมือนกรุงเทพ ตามน้องแอนไปจ้ะ นี่จ้ะ สีเหลืองๆนี่เขาห้ามออกนอกเส้นสีเหลืองนะ ห้ามไปยืนอยู่ข้าง ติดกับรางรถไฟจ้ะเขาให้ยืนออกข้างนอก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เตรียมตัวไปลอนดอนกันเพื่อนๆ นี่จ้ะจอยจะไป ขบวนนี้ คนเยอะนะวันนี้ A lot of people. That one yes. ตอนนี้รถไฟกำลังออกจ้ะเพื่อนๆ รถไฟกำลังออกนั่งถอยหลัง
It's fine, I'm just a bit stuck now. Can you help me? It feels on that.
ประมาณ2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ จากยอร์กไปลอนดอน
2 hours and 6 minutes.
2 ชั่วโมงอีก6 นาทีจ้ะนะ เพราะว่า มันจอดสามสถานีอะจ้ะนะ ขบวนเนี่ย พี่แอนดี้ง่วงนอนตื่นแต่เช้าเกินไป จอยก็นั่งดูข้างนอกพอดีมันบังตรงเนี้ยเพื่อนๆดูไม่ได้เลย ไม่ได้ดูวิวเลยตอนเนี้ยนั่งดูแต่ โต๊ะเขาเนี่ย ถึงแล้วเพื่อนๆนะ ถึงคิงคอสละ กำลังเข้า ไอ้นี่ เข้าสถานีอยู่ ถึง King Cross Station แล้วเพื่อนๆ อันนี้อาหารที่เขาขายข้างนอกจ้ะ ข้างนอกสถานี รถไฟที่ลอนดอน คนเยอะจ้ะ รอน้องไม้อยู่น้องไม้มารับจ้ะเราก็จะขึ้นรถไฟใต้ดินกัน โอ้มีแต่ของน่ากินเพื่อนๆ อะไรเนาะ โอ้ยเดินเวียนหัวเลยเพื่อนๆ รถไฟใต้ดิน ไปตามน้องไม้ไป ไปเพื่อนๆ โอ้ขึ้นลิฟต์อีกอะ โอ้ย เพื่อนๆลอนดอน อันนี้โรงแรมที่จอยจะพัก เหมือนกรุงเทพเลยเพื่อนๆเอ้ย บอกไว้ก่อน เหมือนกรุงเทพเลยนะแอนนะ Look like Bangkok แอนเด like Bangkok แล้วเนี่ย Which way we want to go?
Came home Sunday morning,
ถึงแล้วเพื่อนๆยังไม่ได้เช็ค อินเลยจ้ะ
woke up thinking it was Sunday night,
เช็คอินประมาณบ่าย สองหิว
and it was <laughs> Monday morning.
ก็เลยจะกินอาหารกันก่อนจ้ะนะตอนนี้
She slept a whole day and she thought it was like
สั่งอาหารไป ก็คือมันเป็นพุกข้างล่างนะเพื่อนๆนะมันเป็นบาร์อยู่ข้างล่าง ข้างบนก็จะเป็น ที่พักจ้ะ
I thought it was Sunday evening and it was Monday, and I were already late, 3 hours late for work because Matt was in the
หิวละน้องแอนก็ หิว น้องแอนเนาะ
No, I thought I were on holiday or something.
พยักหน้า หิวตื่นแต่เช้ากันไง
Woke up thought and he just went, really, Andy?
Today.
เอ๊ะจ้ะจอย สั่ง
And I saw my friend Joe with loads of suitcases and I was like, "What are you doing?"
chicken wing จ้ะ
And he's like, "Oh, I'm moving into like my new flat."
แต่ ไม่เผ็ดมากนะอันนี้มัน จะออกหวานๆนะเพื่อนๆนะไม่ เผ็ดมาก
I was like, "Oh, right."
จอยก็สั่งแบบนี้เอา
And then I found out the rest of his mates and mine were like all friends were moving in as well.
นี่จ้ะ
So I wonder what they're doing differently to you.
มากิน ไม่มีช้อนไม่มีเขาให้หยิบกินอย่างนี้เลยเพื่อนๆก็คล้ายๆกรุงเทพบ้านเราอะจ้ะนะ ลมแรงช่วงสักพักเนี่ย เหมือนมากเลยเหมือนกรุงเทพ เหมือนเลยเนาะเพื่อนๆเนาะเหมือนเดินในเมืองไทยเลย อันนี้จอยยังไม่ได้ไปไชน่าทาวน์นะ อันนี้พาเดินดูแถวๆใกล้โรงแรมจ้ะ ลอนดอน ลอนดอน มี park ตรงนู้นด้วยเพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็อาหารขายตามรถจ้ะ หอมบาร์บีคิวตรงไหนก็ไม่รู้เพื่อนๆนะ มีร้านดอกไม้ด้วย ไปเพื่อนๆเราพาเดินดู เดินไปเดินมาจำทางกลับไม่ได้นะ เดินไปเดินมาจะจำทางกลับบ้านไม่ได้คอยดูแต่มันมีแคปต้นเมื่อกี้เพื่อนๆ ปวดหัวตอนที่ว่า train underground เพื่อนๆเอ้ย รถไฟใต้ดินน่ะ ปวดหัวอยู่ ไป ความรู้สึกจอยเป็นเหมือนเมืองไทยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูดิร้านอาหารเขาก็จัดข้างๆฟุตบาทอย่างเงี้ย น่ะ เหมือนอยู่ บ้านช่องเขา จอยก็ไม่ได้ค่อยถ่ายมากนะถ้าเห็นคนแบบมองจอยก็ไม่ได้ถ่ายนะเพื่อน บ้านเขาสวยดูสิ สงสัยจะราคาแพงอะ อยู่ที่นี่นะมันแพงอยู่แล้วอะ ไป เดินไป เดี๋ยวจอยจะพาไปไชน่าทาวน์จ้ะตอนนี้เดินดูแถวๆ ตรงใกล้ๆที่พักที่จอยอาศัยอยู่ก่อน ที่จอยพักอะไม่ใช่อาศัยอยู่เด้อ <laughs> พูดแต่ละอย่างเวียนหัวกันเป็นแถวอีก ไป มี massage ด้วยมีร้าน noodle นี่เนี่ย เนี่ย เดินกลับเพื่อนๆมาพอดีมาเห็นร้านจีนของก็ไม่ค่อยแพงนะเพื่อนๆนะ7 ปอนด์8 ปอนด์อะนะ ถ้าเราจะกินนะ เดินกลับกันจ้ะ เดี๋ยวก็จะเช็คอินเพราะว่าเขาให้เช็คอินบ่าย 2 โมงไงเพื่อนๆ คนก็ เยอะพอสมควรดูดิ ด้านหลังมอเตอร์ไซค์เยอะมากเหมือนเมืองไทยเลยเพื่อนๆที่ลอนดอนนี่มอเตอร์ไซค์เยอะเยอะ เหมือนไหม
Birthday cake, I never expected him to do that, mind, did you?
อันเด
That tastes really good.
Is it? Oh,
โอ้อัน Do for you, darling.
I only want a little piece.
I put in the room, yeah.
I could eat the whole cake, I can't lie.
You can eat it. Yeah. อันนี้ เค้กเขา
Hey, that's not half bad, is it?
ให้มาจ้ะที่โรงแรมเขาจัดให้ อันนี้น้องแอนบอกว่านิดนึงใช่ไหมน้องแอน You say a little bit.
Yeah.
It's you know.
It's good, that, mate, isn't it?
Is it red velvet? <gasps> It's red velvet.
You want more?
It's good, is that?
Yeah, it's very nice. Thank you. Oh, thank you. ดูเพื่อนๆให้ตกใจเลยเขาเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์จ้ะนะทางโรงแรมเขาจัดให้ โอ้ดูกินเพื่อนๆ
No, it's only 21 quid for tax that.
It might change.
Yeah, it changes. Depends on like
อร่อย
the day, like.
ร้อนเพื่อนๆข้างนอก It's not too sweet นะเนี่ย It's not sweet at all. <laughs>
Say, Ann, spot the student.
อันนี้คือห้องพักค่ะเพื่อนๆ เขาก็เอามีเค้กเซอร์ไพรส์จอย แล้วก็มีดอกไม้เซอร์ไพรส์นะ แล้วก็มีช็อกโกแลตให้จอย ห้องก็แบบราคาถูกนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีตู้เย็นจ้ะ เซอร์ไพรส์มากคือมีตู้เย็น มีตู้เย็นมีเครื่องดื่มในนี้ นี่ มีเบียร์ เราอยากจะซื้อน้ำเราก็ต้องซื้อน้ำมากินเองจ้ะ หรือน้ำใน tap ก็จะมีพวกชากาแฟ tea อะไรอย่างเงี้ยแหละนะ อันนี้อาจจะเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย hot bag อะไรสักอย่าง อันนี้ไงชา green tea อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อาจจะเป็น coffee หรือเปล่านะแล้วก็มีน้ำ อันนี้ขนมของจอย มีการน้ำร้อนจ้ะ มีตู้เซฟ มีพัดลม ห้องที่พักที่อังกฤษส่วนใหญ่โรงแรมเขาจะไม่มีแอร์นะเพื่อนๆนะ จะมีแต่พัดลม นี่จะห้อง ถามว่าห้องเก่าไหมก็เก่าจ้ะ มันก็ธรรมดาเนาะ อันนี้ก็ห้องน้ำจ้ะเล็กๆ ห้องน้ำ แล้วก็ shower เนาะ แค่2 คืนจ้ะนะ จอยมาแค่2 คืน โอเคอยู่ แต่ได้ยินเสียงรถไฟทั้งวัน <laughs> รถไฟเพื่อนเอ้ย รถไฟจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย